สวัสดีครับ สวัสดีนะครับกลับมาพบกับผมครับเอสบางตลาดเหมือนเดิมนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ จะมาแนะนำนะฮะ <coughs> แนะนำพระผงนะฮะอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น อีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยม อย่างมากนะครับในสายหลวงพ่อเกษมเขมโกนะฮะ วันนี้นะฮะก็จะแนะนำนะฮะ เป็นพระผงรูปเหมือนนะครับพิมพ์จันลอยนะครับ เป็นเนื้อผง5รอบนะครับ จัดสร้าง รุ่นนี้จัดสร้างโดยนายช่างวิชัยนะครับ สร้างแจกแค่ 3,000 องค์เท่านั้นนะครับซึ่ง เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ค่อนข้างจะหายากแล้วนะในปัจจุบันนะครับแล้วก็เป็นที่นิยมนะ ในสายหลวงพ่อเลยนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับอ้างอิงจากหนังสือก่อนนะครับ โอ้นี่ตัวนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะขยับกล้องนิดนึงนะครับ ก็คือรุ่นนี้เลยนะครับที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือเป็นนะฮะ เป็นพระผงพิมพ์จันลอยนะครับเป็นเนื้อผง5รอบนะครับ นี่ตามตำราเลยนะฮะ จัดสร้างโดยนายช่างวิชัยนะฮะรุ่นนี้สร้างเพียง 3,000 องค์นะครับ เนื้อ ตัวของเนื้อพระจะ เป็นเนื้อเดียวกับพระผง5รอบเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูองค์จริงนะฮะที่ผมได้มานะครับ ชุบนะฮะ ก็คือองค์นี้เลยนะครับ องค์ที่อยู่ในมือผมองค์นี้เลยนะครับเป็นพระผงจันลอยนะครับปี15นะครับ นี่ตามหนังสือเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้สังเกตนะครับที่เนื้อพระเลย นะครับ สังเกตที่เนื้อพระนะครับ รุ่นนี้นะฮะถ้าเป็นพระแท้นะครับถ้าเป็นพระแท้นะครับ ที่เนื้อองค์พระเนี่ยจะมีมวลสารนะครับพวกเม็ดแดง เม็ดส้มนะพวกนี้จะเห็นเม็ดมวลสารอยู่ตามเนื้อพระ ทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับคือ พวกจุดดำจุดแดงจุดส้มพวกนี้ก็คือเป็นมวลสารนะครับมวลสารในการจัดสร้าง พระพิมพ์รุ่นนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นพวกดอกไม้นะฮะพวกจีวรพวกก้านธูปนะของหลวงพ่อที่ใช้ บูชาพระพุทธนะครับแล้วก็ได้มาเป็นมวลสารในการจัดสร้างพระรุ่นนี้นะครับ นี่ดูด้านหลังกันนะครับเห็นไหมว่าจะเห็นมวลสารไหมเห็นไหมฮะ จะเห็นมวลสารหมดเลยนะครับนี่รุ่นนี้ต้องเห็นมวลสารในเนื้อพระนะครับ นี่ นะครับ ลงกล้องให้ดูนะฮะว่า มวลสารรุ่นนี้ต้องจำเนื้อนะครับจำพิมพ์จำเนื้อให้ดี นี่นะครับ ในพระแท้รุ่นนี้นะครับเขาจะไม่แห้งนะเขาจะแบบ เขาเรียกอะไรนุ่มหนึบนะครับ แล้วก็จะเห็นมวลสารแบบนี้นะครับในเนื้อพระ เห็นไหมฮะ ต้องเห็นมวลสารแบบนี้นะสำหรับพระแท้นะครับ พระแท้ต้องเห็นมวลสารแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ในพระแท้รุ่นนี้นะครับต้องเห็นมวลสารแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเห็นมวลสารแบบนี้จะทำให้พระดูง่ายนะครับแล้วก็ สามารถ จ่ายตังเช่าหาได้นะครับสบายใจเลยนะครับ นี่นะครับเป็นนะฮะ พระดี ปีลึกนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะฮะขององค์หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับซึ่งราคาค่าความนิยมยังพอจับต้องได้นะครับยังเล่นหากันอยู่ในหลักพัน นะฮะยังเล่นหากันอยู่ในหลักพันนะฮะวันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นพระดีปีลึกของหลวงพ่ออีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่น่าใช้น่าสะสมบูชามากๆนะครับออกในปี15นะครับแล้วก็ เนื้อพระเนี่ยเป็นเนื้อเดียวกับพระผง5รอบเลยนะครับสามารถใช้แทนพระผง5รอบได้เลยนะครับ แล้วก็ราคาค่าเช่าหายัง อยู่ในหลักพันนะยังสามารถ จับต้องได้อยู่นะครับยังสามารถเช่าหายังสามารถจับต้องได้อยู่นะครับ ก็แนะนำเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ย้ำอีกทีนะสำหรับก่อนจะจบคลิปนะครับ เนื้อพระรุ่นนี้นะครับต้องเห็นมวลสารแบบนี้ชัดๆนะครับ พวกเม็ดแดงเม็ดส้มพวกนี้ต้องเห็นนะ เห็นไหมฮะ พวกเม็ดแดงเม็ดส้มพวกนี้ต้องเห็นนะ ย้ำอีกทีก่อนจบคลิปนะครับ นี่ เม็ดมวลสารแบบนี้ต้องเห็นในเนื้อพระนะครับ พิมพ์ถูกนะครับ แล้วก็เนื้อใช่ จ่ายตังค์ได้นะครับ นี่อาจจะต้องเห็น องค์จริงบ่อยๆหน่อยนะครับก็ ดูในคลิปผมคลิปนี้ก็ได้นะครับดูในคลิปผมคลิปนี้ก็ได้แล้วก็ เซฟ หน้าจอ เก็บไว้ดูก็ได้จะได้จำพิมพ์ได้จำเนื้อได้นะครับนี่ผมลงให้ดูชัดๆเลยนะครับ นะฮะก็ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฮะไม่มากก็น้อยนะสำหรับ ผู้ที่กำลังเข้าหาผู้ที่กำลังเข้ามาสะสม แล้วก็ สำหรับน่าจะเป็นประโยชน์บ้างครับผู้ที่ กำลังเข้ามาศึกษาพระเครื่องในสายหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ผมหวังว่าจะคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างนะครับก็ถ้าท่านใดเข้ามาดูแล้วนะครับเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับรบกวนนะฮะกดติดตามผมได้ที่ช่องนี้เลยครับเอสบางตลาดนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับผมจะมี อัปเดตเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเกษมเรื่อยๆนะครับ จะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ให้ เพื่อนๆที่กดติดตามนะครับ ได้รับชมแล้วก็ได้เรียนรู้ เกี่ยวกับพระเครื่องหลวงพ่อเกษมไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะยังไงฝากช่อง เอส บางตลาดไว้ด้วยนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ